ปันนะคะในเรื่องของ เกี่ยวกับกฎแห่งแรงดึงดูดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตสำนึกนะคะอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีหลายๆคนนะคะที่ฟังในคลิปก่อนหน้านี้ไปนะคะแล้วหลายๆคนก็มีการทักเข้ามาถามแล้วก็สนใจในประเด็นนี้เรื่องนี้นะคะดิฉันจึงได้จัดทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการ ตอกย้ำหรือว่าเป็นความเข้าใจได้มีความเข้าใจชัดเจนกันยิ่งขึ้นนะคะก็ ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะหรือว่าเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะคะเรื่องของคลื่นความถี่พลังงานต่างๆนะคะจริงๆแล้วมันคือหลักการเดียวกันนะคะที่มันเป็นการ ทำงานนะคะที่สัมพันธ์กันไปหมดนะคะคือถ้าเกิดเราได้เรียนเกี่ยวกับศาสตร์เหล่านี้มานะคะมันก็จะเป็นวิทยาศาสตร์นะคะหลายๆคนนะคะเคยได้ยินเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นการเพ้อฝันเป็นคนที่ ไม่มีใครทำได้หรอกหรือว่าคนที่ทำได้ก็คือเป็นคนที่พวกจินตนาการพวกตีดสูงอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วหลักการเหล่านี้นะคะมันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะที่สามารถพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบได้นะคะด้วยงานวิจัยต่างๆแล้วก็ การที่มีคนนะคะได้พัฒนาอะไรต่างๆในเรื่องของการศึกษาเหล่านี้แล้วก็แพร่หลายออกมาในขณะนี้นะคะมันก็จะมีทางด้านของควอนตัมฟิสิกส์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ กฎแห่งแรงดึงดูดเกี่ยวกับในเรื่องของ สาขาต่างๆนะคะของควอนตัมฟิสิกส์นะคะแต่ของเราจะเป็นสาขาทางด้านจิตวิทยานะคะเชิงบวกนะคะซึ่งเราก็จะนำแค่ส่วนนี้ของควอนตัมฟิสิกส์นะคะมาพูดนะคะไม่ได้เป็นในเรื่องของพลังงานควอนตัมฟิสิกส์เกี่ยวกับอะไรต่างๆด้านฟิสิกส์จ๋าอะไรแบบนั้นนะคะมันเพราะว่าควอนตัมฟิสิกส์มันเป็นคำที่กว้างคือมันสามารถใช้ในศาสตร์ต่างๆได้นะคะเกือบทั้งหมดนะคะแต่ของเราหยิบยกมาในเรื่องของจิตวิทยาความสุขที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้ยังไงนะคะ ในวันนี้ดิฉันก็ได้ขึ้นนะคะชาร์ต รูปภาพรูปหนึ่งนะคะขึ้นบนหน้าจอแล้วนะคะซึ่งรูปภาพนี้นะคะมันเป็นควอนตัมนะคะ DNA Evolution นะคะคือมันจะแสดงให้เห็นไหมคะถ้าคุณดูภาพนี้ประกอบคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ดิฉันจะสื่อสารในวันนี้ยิ่งขึ้นนะคะก็ดูจากภาพประกอบนะคะเราจะเห็นว่า แล้วมันก็จะมีคำบรรยายภาษาอังกฤษนะคะ ขึ้นด้านข้างใช่ไหมคะก็หลักการของมันนะคะมีอยู่ว่าวันนี้ค่ะควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เกี่ยวกับด้าน DNA Evolution นะคะเขาเชื่อว่านะคะ มนุษย์เรานะคะมี เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกหรือมีพลังงานนะคะจิตวิญญาณในตัวเองของทุกคนนะคะอยู่2ด้านด้วยกันนะคะก็คือฝั่งที่1นะคะก็คือความกลัวนะคะก็คือ fear นะคะ fear หมายถึงความกลัวความกังวลหรือว่าอะไรที่มันเป็นทางด้าน negative นะคะคือความกังวลความกลัวความลังเลสงสัยนะคะอะไรต่างๆเหล่านั้นมันจะถือว่านะคะเป็นสิ่งที่ ทำให้เรานะคะ คือคุณเห็นไหมว่ามันจะมีรัศมีแผ่ออกนะคะซึ่งเป็นวงแคบนั่นหมายถึงว่าคือเขากล่าวว่าพลังงานจริงๆของมนุษย์แล้วนี่นะคะมันมาจากพลังจิตใต้สำนึกของเราหรือจิตวิญญาณภายในร่างกายของเรานี่เองค่ะถือเป็นแหล่งพลังงานนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการที่เรานะคะจะสามารถสร้างโลกหรือว่าสร้างสิ่งต่างๆนะคะสร้างงานประดิษฐ์คิดค้นอะไรต่างๆจริงๆแล้วมันมาจากพลังงานของมนุษย์นี่แหละค่ะจิตวิญญาณของคนคนหนึ่งนี่แหละค่ะอย่างเช่นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ต่างๆที่สามารถคิดค้นนะคะประดิษฐ์นะคะอย่างโทมัสอัลวาเดหลอดไฟได้นะคะ แล้วก็อย่าง เทสลานะคะก็เป็นคนที่ รู้จากกระแสไฟฟ้าสลับนะคะเกิดขึ้นแล้วก็มีรถ ที่เป็นรถไฟฟ้าปัจจุบันนี้ก็คือ เทสลานะคะซึ่งหลายๆคนนะคะ เขาล้วนแล้วแต่เกิดจากการที่เขานะคะได้นิมิตหรือได้คิดหรือมีจินตนาการนะคะขึ้นมานะคะจากแหล่งพลังงานภายในคือจิตวิญญาณในตัวพวกเขาเหล่านั้นที่เขานะคะมีจิตวิญญาณในการศึกษาหรือว่ามีความสนใจในด้านนั้นๆแล้วเขาก็นึกถึงมันคิดถึงมัน เขาอยู่ในคลื่น vibration แบบนั้นเขาจะคิดคิดคิดเรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลาสนใจใฝ่รู้เรียนศึกษาเกี่ยวกับด้านนั้นอยู่ตลอดเวลาแล้วจักรวาลนะคะก็จะส่งคำตอบต่างๆมาให้เขานะคะแล้วเขาก็จะ pop up ปุ๊บขึ้นมาแล้วก็จะคิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันสามารถที่จะทำแบบนั้นแบบนี้ได้นะแล้วเขาก็นำมาปฏิบัติทดลองแล้วเขาก็ทำแล้วก็เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นคุณเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วนะคะนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะคะหรือผู้รู้ต่างๆนะคะแม้แต่กระทั่งพระพุทธเจ้าเห็นไหมคะทุกคนนะคะจะมีแหล่งพลังงานภายในนะคะ ของตัวเองซึ่งเมื่อ ทุกคนสนใจในด้านต่างๆหรือว่าคิดหรือว่าใส่ใจนะคะศึกษาทางด้านนั้นหมกมุ่นเกี่ยวกับมันนะคะแล้วมันก็จะมีเสียงเล็กๆนะคะจากจักรวาลหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันจะดึงดูดคำตอบเหล่านั้นนะคะมาให้ทุกท่านหรือพวกเขาเหล่านั้นนะคะได้เห็นคำตอบในเรื่องนั้นๆนะคะที่เขาสนใจแล้วเขาอยากรู้นะคะแสดงว่าวันนี้ค่ะเรานะคะสามารถที่จะคิดหรืออยากรู้เรื่องต่างๆได้แล้วก็ ถ้าเราดึงดูดอะไรนะคะ มันจะมีคำตอบนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวรรค์หรือว่าเราจะเชื่อว่าเป็นจักรวาล universe อะไรก็ตามแต่มันจะส่งคำตอบมาให้เรา ถ้าเรานึกถึงมันแล้วจิตเรานิ่ง แล้วเราก็โฟกัส แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นนะคะ เป็นเวลา ยาวนานในระดับหนึ่ง คือในระดับนี้ก็อาจจะส่งคำตอบนี้มาให้เราเปิดขึ้นมาให้เราเห็นว่าอ๋อเราจะไปทางนี้เราก็แค่สัมผัสนะคะ จิตสัมผัสนะคะทำไมถึงมี คนนั้นคนนี้ริวจิตสัมผัสนี้นั่นเพราะว่าเขาคือศึกษาแล้วเขาก็เหมือนมีจิตวิญญาณทางด้านนั้นเกิดขึ้น มันก็เลยมีพลังงานบางอย่างในตัวเขานะคะเกิดขึ้นซึ่งนั่นแหละค่ะคือมันเป็นพลังงานที่สามารถที่จะพัฒนาโลกเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างทุกอย่างคือถือว่าสร้างโลกเป็นสายเสกเสกนั่นเสกนี่ได้จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นไสยศาสตร์จริงๆไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มันก็เป็นเส้นบางๆนี้แหละค่ะแต่วันนี้นะคะควอนตัมฟิสิกส์นี้นะคะสามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ได้นะคะดังนั้นนะคะ ถ้าเราเห็นนะคะรูปนะคะด้านซ้ายมือ มันจะเป็นความกลัวคุณเห็นไหมว่าความกลัวนะคะมันจะเป็นสสารนะคะแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานนะคะเหมือนพลังงานที่แผ่ออกมาจากร่างกายของเรานี่มันจะมีวงข้อจำกัดนะคะที่เล็กมากนั่นก็คือว่าพลังงานของมันนะคะมีนิดเดียวหรือมันไม่สามารถที่จะ แผ่ขยายออกไปแล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่อะไรให้ใครได้เพราะว่าความกลัวความลังเลและสงสัยความไม่มั่นใจความคิดลบคิดเล็กคิดน้อยอะไรต่างๆนะคะมันเป็น พลังงานที่ดึงพลัง ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าดึงพลัง ความเป็นไปได้ดึงดูดอะไรต่างๆนะคะมันไม่สามารถที่จะขยายวงกว้างออกได้เพราะมันเป็นพลังของความกลัวนะคะก็เหมือนเรากลัวอะไรนั่นแหละค่ะเวลาที่เราจะไปทำอะไรสักอย่างคุณสังเกตไหมว่าถ้าเรากลัวมันหรือเรารู้สึกไม่มั่นใจนะคะมันก็จะทำให้เราทำอะไรออกมาไม่ดีใช่ไหมคะเพราะว่ามันจะดึงดูดนะคะคลื่นพลังงานแบบนั้นเหมือนมันก็ส่งกระแสออกไปนะคะว่าเรากลัวนะคะมันก็จะทำให้สิ่งที่มัน เป็น vibration เดียวกันคือคลื่นพลังงานความกลัวมันก็จะส่งออกไปมันก็จะเป็นคลื่นระดับที่เดียวกันกับความกลัวนะคะที่มีอยู่ข้างนอกมันก็จะดึงไอ้สิ่งเหล่านั้นนะดึงดูดมาแล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะทำให้เราขยายตัวเองใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ success ในการที่เราทำกิจการใดๆหรือว่าแม้แต่กระทั่งการที่เราต้องการความสุขในชีวิตนี่แหละค่ะถ้าเรามีความกลัวมีเสียงเล็กๆน้อยๆในหัวไม่มั่นใจนั่นนี่นู่นมันก็จะทำให้เรานะคะ เกิดการที่ไม่สามารถขยายตัวเองหรือทำอะไรหรือสร้างสรรค์อะไรได้ใน เลเวลที่มันใหญ่นะคะแต่ว่าคุณมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้คือ ความรักคุณเห็นไหมคะคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าความรักชนะทุกสิ่งนะคะความรักจะชนะทุกอย่างนะคะ อันนี้คือความรักใช่ไหมทำยังไงนะแบบนี้นะความรักชนะทุกอย่างนะคะเราอาจจะเคยได้ยิน คำนี้หรือว่าอาจจะไม่เคยได้ยินก็แล้วแต่นะคะความรักจะชนะทุกอย่างจริงๆค่ะเพราะว่าพลังงานของความรักนะคะมันจะเป็นพลังงานที่ออกมาจากข้างในของเราอย่างแท้จริงนะคะ แล้วมันก็เป็นพลังงานนะคะที่ออกมาจาก คือความเชื่อของเรา แล้วก็จิตใต้สำนึกของเราจิตวิญญาณของเรานะคะภายในของเราพอเรามีความรัก คุณนึกออกไหมความรักมันจะส่งเป็นคลื่นพลังงานดีออกไปมันจะส่งเป็นคลื่นพลังงานบวกมันจะส่งเป็นคลื่นพลังงานของความเป็นไปได้พลังงานของการที่เราเป็นคนที่เหลือเฟือโหมดเหลือเฟือนะคะล้นเหลือนะคะล้นคือเรามีความรักให้กับตัวเองอันดับแรกเราต้องรักตัวเองก่อนนะคะรักตัวเองเราศรัทธาเชื่อมั่นเคารพในตัวเองนะคะแล้วเรานะคะก็แผ่มันออกไปมันสามารถแผ่ออกไปนะคะเราสามารถที่จะมีความรักนะคะ ให้กับผู้คนนะคะให้กับผู้คนแล้วเราก็สามารถที่จะมีความรักนะคะที่ขยายวงกว้างออกไปนะคะ ต่อข้างนอกมนุษยชาติภายมันก็จะเป็นคลื่นพลังงานนะคะที่มันแผ่ออกไปนะคะได้มากกว่าเพราะมันเป็นโหมดของการเหลือเฟือค่ะโหมดของการล้นเหลือและพลังงานความรักมันเป็นสิ่งที่คือโลกเรานะคะจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนะคะที่ถูกสร้างมาบนโลกใบนี้นะคะล้วนแล้วแต่ คือเป็นพี่น้องกันค่ะจริงๆแล้วเราเชื่อมโยงกันนะคะไปหมดนะคะจริงๆถ้านึกถึงแหล่งกำเนิดจริงๆจากมนุษยชาติหรือมวล มนุษยชาติในอดีตและอะไรเหมือนกับที่มีเรื่องเล่าคือดิฉันไม่ได้อิงศาสนาใดใดๆทั้งสิ้นนะคะหรือไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อใดๆแต่มันเกี่ยวกับหลักการนี้เฉยๆแต่ดิฉันแค่ยกตัวอย่างเหมือนกับศาสนาคริสต์เห็นไหมเขาก็จะมีอาดัมนะ เกิดขึ้นใช่ไหมคะก็คืออีฟกับอาดัมก็คือเหมือนมนุษย์เราจริงๆแล้วมันเป็นพี่น้องกันไปหมดนะคะมีแหล่งกำเนิดเกิดขึ้นมาจากอาจจะเกิดจากกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งแล้วก็แพร่แพร่แพร่มาแต่เราไม่รู้ตัวจนมันขยายออกไปเต็มโลกแล้วก็เชื่อมโยงนะคะ สัมพันธ์กันนะคะอย่างมีนัยสำคัญแล้วทุกๆคนนะคะหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะมันเป็นพลังงานค่ะมันคือพลังงานนะคะมันสามารถที่จะขยายนะคะ ออกไปได้นะคะ คือมันเป็นพลังงานที่เชื่อมโยงกันดังนั้นนะคะถ้าเราเป็นคนที่มีความรักนั่นแสดงว่าเราจะยอมรับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวนะคะกับทุกอย่างบนโลกใบนี้คือเราเปิดใจกว้างให้กับทุกอย่างในโลกนี้เรารักต้นไม้เรารักผู้คนเรารักแม่น้ำลำธารเรารักดอกหญ้ารักสัตว์นะคะรักหมารักแมวรักทุกอย่างเราจะเป็นคนที่เผื่อแผ่โอบอุ้มแล้วเราจะเป็นคนที่ เชื่อว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับผู้คนนะคะบนโลกใบนี้ดังนั้นเมื่อเรามีความคิดนี้นะคะมันจะกลายเป็นทำให้เรานะคะเป็นหนึ่งเดียวเพราะว่าควอนตัมฟิสิกส์นะคะมันจะเป็นแนวคิดว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันถ้าคุณเชื่อว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้คุณจะมีความรู้สึกนะคะว่าคุณจะไม่เกลียดใครคุณจะรักผู้คนคุณจะรักทุกอย่างรอบตัวมันจึงเป็นจิตวิญญาณขั้นสูงนะคะเหมือนกับพระพุทธเจ้าทำไมเมื่อท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ได้มาเผยแผ่นะคะเพื่อที่จะมาบอกนะคะธรรมะให้กับผู้คนได้รับรู้แล้วหารู้วิธีทางหลุดพ้นเหมือนกับท่านที่ท่านได้รู้คำตอบแล้วท่านก็สามารถที่จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกคือหลุดพ้นไปแบบนี้เนื่องจากท่านนะคะก็ต้องการที่จะเป็นผู้ให้แล้วก็ให้ธรรมทานนะคะ ให้สัจธรรมนี้กับโลกใบนี้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะรับมันได้หรือใครรับไม่ได้เข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะดังนั้นแต่ การที่เรานะคะเป็นผู้ให้หรือการที่เราคิดว่าเรามีจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่จะให้กับโลกหรือว่าสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการนะคะเป็นตำนานสำหรับโลกใบนี้หรือว่ามีแนวคิดแบบนี้มันทำให้เราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ค่ะพอทำให้เราเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะคะมันจะเหนือคำว่าตัวตน คือคนทุกคนใช่ไหมจะมีความเห็นแก่ตัวจะมีความคิดเล็กคิดน้อยแล้วก็จะอยู่ในมุมแคบๆแล้วก็เห็นแก่ตัว มันก็เหมือนกับความกลัวนี่แหละค่ะกลัวคนนั้นจะได้ดีกว่า กลัวคนนี้จะได้ดีกว่าอิจฉาคนนั้นคนนี้แบบนี้มันก็เลยทำให้เรานะคะ ไม่ขยายตัวเองเราก็ยิ่งจะตัวเล็กมันก็ยิ่งจะเล็กลงเล็กลงแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรานะคะ มีอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มันไม่ทำให้ฐานใจเรานะมันไม่กว้างนะคะแต่ถ้าเกิดเรานะคะคิดว่าเราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้คนได้เราไม่ได้หวังผลกำไรหรือว่าองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์หรืออะไรต่างๆที่มันเหมือนกับเรา ให้อย่างบริสุทธิ์ใจนะคะอย่างแท้จริง มันก็เลยอยู่เหนือของการเห็นแก่ตัวแล้วอยู่เหนือของเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างซึ่งจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนจะรักตัวเองและมีความเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะพอมันยิ่งใหญ่แล้วมันใหญ่กว่าสิ่งนั้นมันก้าวข้าม สิ่งนั้นไปมันก็เลยทำให้ เรานะคะกลายเป็นคนที่เหมือนเรา อยู่เหนือ เขาเรียกว่าเหมือนเหนือเงินทองเหนือ การเห็นแก่ตัวเหนือการที่เรากลัวตัวเองเจ็บกลัวตัวเองเหนื่อยกลัวตัวเองไม่อิ่มอะไรแบบนี้คือ เราขยายตัวเองใหญ่กว่านั้นดังนั้นนะคะเมื่อ แหล่งพลังงานนี้นะคะเมื่อมันแพร่ออกไปแล้วเรากลายเป็นคนที่มีฐานใจใหญ่แล้วคิดแบบนี้นะคะ การที่รัศมีของความรักนะคะมันก็เลยแผ่ออกไปและมันเป็นพลังงานที่มันสามารถที่จะเป็นคลื่นนะคะที่ขยายออกไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกได้ค่ะมันสามารถขยายออกไปได้ในวงกว้างแล้วคุณลองคิดดูนะคะว่าถ้าคนทุกคน อย่างในภาพใช่ไหมคะที่มันจะเป็นเหมือนแบบ วังน้ำวนนะคะ ในหนังสือคือมันก็จะแปลออกมาว่าเหมือนกระแสน้ำค่ะจริงๆแล้วก็มันก็เป็นการแปลนะคะแต่แล้วแต่เราจะเข้าใจแล้วกันเหมือนกับรัศมีแผ่ไปนั่นแหละค่ะรัศมีน้ำที่แผ่ไปวังน้ำวน ของคนที่มีความรักมันจะใหญ่มากพอมันใหญ่นะคะเมื่อคุณนะคะไปเจอ ทุกคนบนโลกนี้เป็นแบบนี้หมดนะคะสมมุติทุกคนมีฐานคิดแบบนี้เดียวกันหมดทุกคนก็จะล้วนแล้วแต่มีพลังงานนะคะของความรักนะคะเผื่อแผ่แล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะมันก็จะมีเหมือนรัศมีของความดีรัศมีของความรักนะคะ มากับแต่ละคนมันก็จะขยายวงกว้างขยายวงกว้างขยายวงกว้างนึกภาพตามนะคะแล้วถ้าทุกคนเป็นแบบนั้นหมดคุณคิดดูสิคะว่า โลกมันจะน่าอยู่แค่ไหนโลกมันจะมีความสุขแค่ไหนเมื่อเรานะคะ มาเจอกันแล้วก็เห็นหน้ากันแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าทุกคนก็จะมีแต่รัศมีของความรักนะคะเต็มไปหมดนะคะโลกมันก็จะดึงดูดนะคะสิ่งดีๆนะคะเมื่อเราคิดอะไรออกไปเพราะความรักมันมาจากฐานของการ positive thinking คือการคิดดีคิดบวกเมื่อเราคิดบวกคิดดีทุกอย่างมันก็จะออกไปในแนวทางที่เป็นไปได้ความสุขการพัฒนาตัวเองทุกคนก็จะคิดแบบนี้แบบนี้ดังนั้นนะคะการ connecting นะคะ คือการ connect นะคะมันก็จะกลายเป็นคลื่นพลังงานนะคะของความรักความเป็นไปได้ความสุขที่มันขยายยิ่งใหญ่มาก ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้นะคะมันก็เลยจะทำให้นะคะโลกของเรานะคะจะสามารถนะคะที่จะดึงดูดนะคะ พลังงานเดียวกันคนที่มีความเป็นไปได้เดียวกันคลื่นความสุขเดียวกันต่างๆอยู่ใน vibration เดียวกันได้ดังนั้นมันจึงทำให้เรานะคะสามารถที่จะ ทำอะไรยิ่งใหญ่ผนึกกำลังกันแล้วก็เปลี่ยนแปลง change agent โลกใบนี้ได้เลยนะคะนี่คือความยิ่งใหญ่ของมันดังนั้นนะคะพลังงาน แหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากที่ไหนอื่นไกลมาจากดาวดวงอื่นมาจากใครอะไรเลยมันมาจากจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณนะคะของคุณนี่แหละค่ะที่อยู่ภายในของคุณนี่แหละ ที่มันแผ่ออกมา แล้วคุณก็ส่งพลังงานนั้นนะคะไปยังผู้คน และถ้าผู้คนนั้นมีพลังงานเดียวกันแบบนี้นะคะ เยอะขึ้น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  มันก็จะทำให้โลกของเรานะคะ มีแต่พลังงานที่ดี มีแต่ความเป็นไปได้ มีแต่ความสุขความชื่นมื่นอยู่ในทุกๆพื้นที่ค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะอยากทำให้โลกนี้เปลี่ยน หรือว่าอยากมี vibration ดีๆ หรืออยากมีความสุขในชีวิตมากขึ้น แหล่งกำเนิดแรกเลยนะคะ ที่เราต้องเป็นให้ได้คือเราจะต้องเป็นความรักค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นจากรักตัวเองค่ะ แล้วก็มีฐานใจที่กว้างนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความรัก ความเมตตา กรุณานะคะ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าสิ่งนี้ดีคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ให้กับเพื่อนของคุณ ทุกคนก็จะมีความเข้าใจเหมือนกัน ทุกคนจะมีความเข้าใจเดียวกัน แล้วถ้าการเรียนการสอนแบบนี้นะคะ มันถูกแพร่ออกไปหรือว่ามีคนที่รู้หลักการนี้เยอะๆ โลกใบนี้ก็จะมีแต่คนที่มีความสุข มีความรักให้แก่กันและกันมากขึ้น มันก็จะเกลียดกันน้อยลงสงครามก็จะไม่มีหรือปัญหาต่างๆ ที่เกิดการเหมือนไม่ถูกกันทะเลาะกันฆ่าฟันกันหรือขั้วนั้นขั้วนี้อะไรต่างๆ มันจะลดหายความขัดแย้งทางสังคมหรืออะไรต่างๆมันจะหายไปหมดเลยค่ะนะคะ ดังนั้นอันนี้เอามาแบ่งปันนะคะคือคลื่นความถี่ของความสุขนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นได้จากตัวเราแล้วแพร่ออกไปข้างนอกได้ แล้วก็เป็นควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เป็นหลักการจิตวิทยาหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นมีความรักให้กันขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีๆนะคะ แล้วก็ได้รับความรักที่ดีๆนะคะ อย่างมากมายด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตมากๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เรามีคอร์สนะคะ สั่งจิตพิชิตความสุขเป็นคอร์สฟรีนะคะ ที่แจกให้กับทุกคน ถ้าทุกคนนะคะอยากได้คอร์สนี้ก็ทักมาที่แอดนะคะ LINE แอดครูตุ๊กนะคะแล้วก็ไปเรียนรู้คอร์สนี้กันค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ